สวัสดีครับผู้ชมวันนี้ เช้ามาครับจะไปดูที่ดินแต่ว่าแวะมากินข้าวที่ร้านนี้ก่อนร้านแซ่บพอดี พิซซ่านะครับนี่เขามากันแล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จจากที่นี่ก็จะเดินทางไป ที่ดินชะอำ นะครับจะไปดูการถมที่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันต่อครับ มาถึงถนนที่ จะเข้า หน้าที่ดินผมแล้วนะครับ ชื่อตรงนี้ว่าบ้านไร่ดินทองซอยสี่ เจอภูเขานะครับ นี่รถถมมาแล้วครับท่านผู้ชม คันแรกเลยนะครับ มาถมที่ดินของ ของผมเองของ Pisit นี่แหละครับ นี่มาเร็วมาแรงนะครับ นะครับเริ่มเริ่มต้นงานถมดินแล้วนะครับวันนี้วันที่ วันที่วันนี้วันที่ลืมวันที่คุณผู้ชม อืม อืม วันนี้วันที่เจ็ดนะครับเจ็ดมีนา เริ่ม ปฐมฤกษ์ถมดิน ไปไหนแล้วนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ กำลังวนเข้ามาตรงจุดที่จะ เทดินลงนะครับ คุณ คุณไปดำลงที่ไหนอะคุณ <laughs> ปะโท ฝันหวานฝันสลายมาเลยดูสินึกว่ามาถมที่ของเราแปลงนี้ดันไปแปลงนู้น ไม่โปรดแล้วไม่สดชื่นแล้ว หวังไว้ซะสูงเลยว่า จะเป็นรถคันแรกที่เราเห็นในการมาถมดินวันนี้ จบรายงานก่อนครับเดี๋ยวหาเรื่องจริงใหม่ครับ ถ่ายไปแล้วก็ตัดตัดตอนเอาดู มุมสวยๆของภูเขาถนน เอาภาพประกาศ ตรงนี้ ลงเนินเจอทางโค้ง
ถ่ายตรงนี้ก็ได้เนี่ย
นี่น่าจะเป็นโคมโซลาร์เซลล์หรือเปล่า อันนี้ บ้านทุ่งขามเลี้ยวขวาออกถนนเพชรเกษม เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานิดนึง มีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน